วันนี้พาชมเหล็กไหลคนธรรพ์กับเหล็กไหลพญานาคนะ ของหลวงปู่เป็นโคสะกาโมและหลวงพ่อหนุนวัดพุทธโมกนะ รายละเอียดยังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ส่องพระไทยวันนี้นะ ขออนุญาตพาชมเหล็กไหลของหลวงปู่เป็นโคสะกาโมนะ เหล็กไหลชนิดนี้ชื่อว่าเหล็กไหลคนธรรพ์นะ อันนี้ผมก็ได้มีโอกาสร่วมบุญกฐินทางคณะศิษย์วัดเจริญนิมิตนะ ได้ออกให้ร่วมบูชาองค์ละห้าร้อยบาทเพื่อนำปัจจัยไปทอดกฐินนะ ปัจจุบันนี้ทางวัดก็ยังมีให้เช่าบูบูชาอยู่นะ องค์องค์ละห้าห้าห้าร้อยบาทนะ ใครอยากได้ก็ไปหาเช่ากันได้นะ ไปหาเช่ากันได้ พิมพ์ว่าหลวงปู่เป็นโคสะกาโมนะ ก็จะมีเฟซเฟซของท่านเฟซเฟซเฟซทางวัดนะ ลูกศิษย์ทางวัดจัดสร้างแอดมินทางวัดนะ ก็จะมีให้ร่วมบูชานะ องค์ละห้าร้อยบาท เมื่อก่อนแพงกว่านี้นะ เมื่อก่อนให้บูชาองค์ละพันกว่าบาทนะ เท่าที่ผมจำได้นะ พุทธคุณก็จะเด่นไปทางโชคลาภแคล้วคลาดมหาอุด แล้วก็เวลาถ้าใครเอาไปพกติดตัวนะ ก็จะทำให้มีสมาธิหรือว่ามีความจำที่ดีนะ น่าจะประมาณนี้นะ พุทธคุณ แล้วก็ส่วนรายละเอียดอะไร ก็ไปหาอ่านได้นะ ที่ทางแอดมินกลุ่มวัดเจริญนิมิตนะ แล้วก็ที่ไปที่มาของเหล็กไหลคนธรรพ์นี้ก็จะ อันนี้ผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะ รายละเอียดยังไงก็หาไปอ่านได้นะ ที่กลุ่มวัดเจริญนิมิตก็จะมีเรื่องเล่าแล้วว่านะคนธรรพ์นะได้เสียสละอายุไขของเขานะ เพื่อจะอธิษฐานให้เป็นเหล็กเหล็กไหลชิ้นนี้ขึ้นมานะ เพื่อให้ผู้ที่มีความเคารพศรัทธานะ อยากสร้างบุญสร้างบารมีนะ แล้วก็จะได้เอาเงินจำนวนที่บูชาเหล็กไหลเนี่ยไปใช้ในกิจการงานต่างๆนะ ในพระพุทธศาสนานะ เพื่อสืบสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเล่าไว้ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวรายละเอียดอะไรก็จะไปอ่านได้นะ ที่ข้อมูลของทางวัดนะ ก็จะประมาณนี้นะ สวยนะ องค์จริงสวยนะ สวย ขนาดประมาณเกือบๆเท่านิ้วก้อยนี่นะ หลายขนาดอยู่นะถ้าที่ผมแต่แต่ว่าส่วนมากก็จะมีขนาดประมาณนี้นะ สอบถามทางวัดได้นะใครอยากร่วมบุญ <coughs> อยากร่วมบูชานะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวมี ผม จำถ้าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเหล็กไหลพญานาคของหลวงพ่อหนุนวัดพุทธโมกนะ อันนี้ก็อันนี้ถ้าผิดก็ขออภัยนะแต่ว่า ไม่เหล็กไหลก็น่าจะแร่อะไรต่างๆนะที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อหนุนได้แล้วก็ท่านก็ได้เมตตาแจกลูกศิษย์ลูกหา ที่ใกล้ชิดท่านนะก็จะมี องค์เล็กบ้างองค์ใหญ่บ้างนะ แล้วก็หลวง พ่อหนุนเคยพูดไว้ไหมท่านท่านเคยแจกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะ ปรากฏว่าขายดีมากๆนะอัน อันนี้ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหล็กไหลพญานาคนะอันนี้ถ้าผิดก็ขออภัยนะแต่ว่า เป็นวัดถือว่าเป็นเครื่องรางนะแต่ถ้าถ้า ถ้าผมผมจำผิดก็น่าจะเป็น เครื่องรางนะ แต่ว่าผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลพญานาคนะที่หลวงพ่อหนุน แจกลูกศิษย์ลูกหานะอันนี้ผมก็ได้ จากหัวหน้ากลุ่มนะหัวหน้ากลุ่มของ หลวงพ่อหนุนวัดพุทธโมกนะ นี่น่าจะเป็นเหล็กไหลพญานาคนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เหล็กไหลหลวงปู่เป็นนะใครชื่นชอบก็ไปหา ใครชื่นชอบหรือว่าอยากได้ก็ไปหาเช่าได้นะที่ กลุ่มของหลวงปู่เป็นโคสะกาโมนะปัจจุบันยังมีรา ให้เช่าบูชาอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าทางวัดจะนำเงิน นี่ไป ใช้ในส่วนไหนนะแต่ว่าตอนที่ผมเช่าบูชานี่ก็ผมก็ได้ร่วมบุญกฐินนะ แต่ว่าที่เท่าที่วัดยังมีไม่รู้ว่าท่านที่วัดจะให้ร่วมบุญทางทางไหนนะน่าจะสร้างโบสถ์สร้างอะไรหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ก็ต้องสอบถามทางวัดอีกทีนะ วันนี้ก็จะ มีประมาณเท่านี้นะเอามาให้ชมกันเนี่ย องค์เล็กๆนะพกสบายอันนี้ก็จะประมาณนี้นะ วันนี้แค่นี้นะเอามาให้ชมกันวันนี้ส่องพระไทยขอบคุณมากครับ โอเคครับต่ออีกนิดต่ออีกนิดนะพอดีผมว่าผมก็ไปค้นนะข้อความที่ผมตอนเพิ่งผมบู ตอนที่ได้มานะก็ปรากฏว่าเป็นเหล็กไหลพญานาคนะ เป็นเหล็กไหลพญานาคที่หลวงพ่อนนท์มอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะ พอดีผมไปอ่านข้อความนะที่ผม สอบถาม หัวหน้ากลุ่มนะกลุ่มวัตถุมงคลของหลวงพ่อหนุนนะ ก็ไปเจอข้อมูลว่าเป็นเหล็กไหลพญานาคนะ ที่แรกผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าก็เป็นเหล็กไหลพญานาคนะ ที่หลวงพ่อนนท์เคยแจกนะ ร้านค้าก๋วยเตี๋ยวนะก็เขาขายดีมากนะร้านนั้นอันนี้จะมีเป็นเรื่องราวเล่าจากหลวงปากหลวงพ่อหนุนนะ จะมีองค์องค์เล็กบ้างใหญ่บ้างนะ องค์เล็กบ้างใหญ่บ้างอันนี้ถือจัดว่าเล็กนะเท่าที่ผมเคยเห็นนะแต่ลูกใหญ่ในกลุ่มเขาให้บูชาแพงอยู่นะ เหล็กไหลพญานาคหลวงพ่อหนุนเนี่ย อ่าวันนี้ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะที่ติดตามแล้วก็ เข้ามาดูกันนะใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังให้ใจให้ผมเลยนะวันนี้สองพระไทย ขอบคุณมากๆครับ